เสร็จแล้วครับเนี่ยของเล่นช่างพร เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งของเล่นช่างของเล่นเสียแจมช่างพร59ชัก3เอาจัด กล่องแม่งตัดปะ ไม่ไฟมันตัดวะ ไปจับสองยกต่อ ครับไปแล้ว เสียแจมครับเสียแจม <laughs> เสียแจมเสียแจม ของตาแดกของตาแดกของตาแดก ของตาแดกมาออกตัวออกตัว ออกตาแดก นี่เลย ออกตัวไหม ตรงหน้าวัดเนาะ